สวัสดีครับ
แต่
ตั้มรถซุก Channel นะครับ
พอดีไหมผู้ใด
ยังนี่
สวัสดีครับ
ก็ผู้ใด
นอนคง Channel นะครับ
มีคนเดียวหมอมีสองคน
เดี๋ยว
ยังนี่ข้างหลังนี่
โอ้ครบอยู่ครับผมกิน
นี่ป่ะครับจูนแตงกอนตี้ครับ
โอ้ยไปงานแต่งที่ไหนเนาะ
เอา
สุดเจ้าเบ้า
เออสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ไม่เลือก
ผมเดี๋ยวก่อนหมูแล้ว
โอ้ย
ว่า
โอ้เบิ่งอย่างเลย
เอาละ
ยังไง
ครับพี่น้อง
เออมากเหลี่ยมเหลี่ยมมึงทีนะ
เรียกสุดครับ โอ้โหโหโห
ได้เอาก้อนหมูแล้วเลยได้ตัวหน่อยนี่ยุ่งยาก
ไปขอตัวใหญ่นะไปขอแบบแรปเปอร์เด้อ
อ่ะพอดีเจ้า
ได้บ้างนะ
ไม่แขนน้ำเลือดซ่าตอน
ขาว
ขาวกันเลยขาวสีน้อย
บอกครับ
อัน พวกนั้นก็ผู้เป้าอีกคนนึง
นี่มาเนี่ย
แต่ไม่เอาเลยเรียกโจ้
โอ้พอดีเลย ได้แล้ว
ผมกับจอยยูเห็นมาเลยผมกับพวกอ้วนหรอ
ยอมรับได้ไหม
ได้แล้วว่า ขนาดมากเลยเอ็ด
ว่าผมก่อนผมเขียนด้วย
เอ็ด
โอ้ยลืม
เอ็ดขนาดมากนะโอ้ไปงานแต่งก่อน
งานแต่ง
บอกว่าแต่งเองแต่งเอง
คุณพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นไหนพ่อใหญ่โอ้พ่อใหญ่มาเจ้าเบา
ในจำดุมเลยป่ะจำดุมเลยป่ะ
โอ้มีความมั่นนิดหน่อย
ลีน้ำเด้อ
เบิ่งสุดกันนะครับ
เออกล้องงาม
รอเราเอาการแต่ละคนโอ้ยมาเลี้ยงมันสิรอเนาะ
กล้องหน้าจองงาม
เดี๋ยวไทยไทย
เหลือผู้ใดมาท่านใด
ร้องสุดกันอยู่
สวัสดีครับ
เออยังเนี่ย
เต้ย Channel ครับฝากช่องเลยนะครับ วันนี้เราจะ
ไปงานแต่งครับวันนี้ไปงานแต่งเสร็จ โอ้ยรอเราครับแต่ละคน
รอเราครับ
สวัสดีครับหาเจ้าสาวครับเจ๊น้องเจ้าสาว
ขาดเจ้าสาวดิ
หาเจ้าสาว
เอ้ยไปไทยคนนี้กู เป็นชัด
ตั้งก็เป็นจุดขายอยู่แล้ว
ไอ้หน้าไอ้ตาดิ
ให้หน้าให้ตา
เ
เขียนเรียกโน้ตครับ
อาจารย์ตุ้ยมุยลุยเดี๋ยวเนี่ย
น้องครับพี่
พอเจ้าเบา
มันใส่มาแล้วมันใส่มาแล้ว
เอาเราไปรีน้ำเด้อ
ปวดปวด
นี่ใส่ครับพวกพี่เตาหลี
นี่ได้ของนิดหน่อย
ให้นั่งกันนี่
เรียกโน้ตครับ
นะครับลองมาไปสุดหน่อยลองน้ำมูลไป
ต้องละครับ
ดีวะ
ดูดีที่สุดในโลกเลยครับ
รอ
แต่ว่าก็คือถือว่าดูดีที่สุดอาจารย์ตั้มเนาะครับผมได้ติดตามเลยครับผม
แต่เรื่องของเลี้ยงนี่เป็นแนวไหน
ก็ได้บ่ให้
มันน่าตั้งให้จัดให้เลยวะ โอ้ นี่ จานเดียวนะ เดี๋ยวคือว่าโอ้ได้วะ
บลึง
ได้ไหม
โพสเดอร์
ครับผม
โอ้ท่านขุนท่านเอ๋ขอรับ ท่านขุนขอรับ
นี่บอสซื้อให้
เอาท่านขุนขอรับท่านขุนขอรับ ขอรับ เดี๋ยวท่านขุนจะร้อนนะขอรับ
แค่นี้ก็เอาแล้ว
อะไรคือเอาเหรอครับท่านขุนขอรับ
ตรงนี้คนพัดให้น้ำเนี่ยคนกลางผมแล้วตรงนี้คนพัดให้ว่า
พาดจะแฉวะ พาดหายวะ
ไอ้นายร้องสุดเลยไหม อาจารย์สัน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วยถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปบ่ครับนี่
นายถ่ายคลิป
ครับฝากเนี่ยฝากตัวนี้ครับ
ไม่ยังหรอช่อง
ผมบอกครับ ซิซาว Channel ครับผม ตอนนี้คนติดตามไก่พ่อเงินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอยู่9,000กว่า 9,900
จะดีพร้อมเงิน
ครับผม
สงผมเพิ่นบ่เสียเลย ผมเพิ่น
ไม่เปิดครับเปิดแล้วมันแก่ครับ
คนรอคนรอ
หาจุดสาวครับหาจุดสาว ฮัลโหลครับผม มาเลยครับ
ผมไม่ได้รอนะ
ได้ปะครับ
แต่ละเกิดมาผู้ใหญ่อะไรนะนั่นแหละ เดี๋ยวบอกให้ฟัง
ตั้งใจดำ
ตอนไปเยอะไหวมูเยอะไหวมู มันสุดเจ้าของไป
โอ้
มีเสื้อปิดอยู่อ่ะ
จะมาใช้สูตรปันนี้เหรอ
คุณสร้าง
โอ้มีดีหรอก
เกิดความอลังการ
เดี๋ยวได้ทำเพลงกัน บอกเลยจะกินไหล
แต่ไม่กินอะไรเลย กินฟองมูอยู่โอ้ยมาได้ดอกมาได้ดอกไปบอกเลยดิ
ได้เขียนได้เขียนให้เขาได้โอ้
เดี๋ยวหาไม่
เห็นแล้วจังคือผมครับ
เออ
ไอ้จันนั่งคือจันต่ำ
เออ เสียแล้วเลยไม่ได้เนาะ
ไอ้นั่นไอ้จันนี่จันต่ำไหม
มีหมูเนี่ย
ใส่เสื้อขาวเนี่ยตั้ม แรกจะใส่เสื้อขาว
เนี่ยเดี๋ยวต้อง
เสื้อขาวผมมีอีกวันเดือตัวนี้ตัวเดียว
เอาไปตากไว้เลยเอาไปพึ่งไว้
ดำหน้าก็ยังดีเอาบุญก็ยังดี
เสียขาวเหรอ
เออผมมีแล้ว อ๋อไม่ว่าผมกินกับลุงอะไรนะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
คุณสร้างว่าคือ
จะหามาให้ไหม
ตัวนั้นได้จานเตยตัวที่แดงๆ
โอ้ตัวนี้ยังน้อย
ครับผม พากัน
จ้าเอ๋
เลือกสุด
สวัสดีครับ
แล้วนะครับพวกท่านนี่ เอาบังกล้อง
เลือกสุด ผมเบิ่งถ้าเบิ่งสุดนั่น ทีมงานเอาตีแล้วพี่น้องมาตรฐานกัน
แบบดี
เรียกสุดแล้วแล้วของมา เบิ่งผมแต่งหน้าพี่น้อง
เตรียมโต
แมนครับแมน
พร้อมไปนี่พร้อมไปนี่
พร้อมบ่ดิ
จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
70% แล้ว
70% แล้วครับจังหวะนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงขึ้นผมขึ้นยัง
โอ้ผมมีผมเตียงคือเพิ่นเห็นเลยที่เตียงแล้วนี่ ส่วน
เฮ็ดหยังเองเบิดเด้อพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้ยังโมงแล้ววะ
ตอนนี้ 6:30
6:30
6 โมงจะครึ่งแล้วครับ ขึ้นผมห้องพื้นต่อไปนี่พี่น้อง
ของเพื่อน
ห้องพื้นแล้วก็
แต่งหน้าขาว
<laughs> ว่าข่าวอะไรดอกถือไฟมันอยู่บอก <laughs> ทีมงานอากลาก
ๆอากลาก หัวหน้าผู้นำอีกคนหนึ่งครับ
แต่ว่า มุ้เจ้ากลับบ้านบ่มื้ออื่นน่ะ
เมื่อนดิกลับอยู่
แม่น กลับอยู่บ่
กลับอยู่ครับ
ผมก็ ที่แรกว่าสิอยู่ไทยอันนั้นไทยนี่นะเพิ่นบัดนี้ ผมต้องไปหาหมอพี่น้อง
หมอนัด
แม่นครับหมอนัด หมอกระดูกนัด เตรียมเลยพี่น้องไลฟ์สดคืนนี้ อลังการแน่นอน
อลังการแน่นอน
เบิ่งแค่ชุดนักดนตรีพอแล้วคุ้มแล้ว100 <laughs> ชุดแบบอลังการเลยตอนนี้อาจารย์ตั้มพันแต่งน้ำมูอยู่
บอลแดงครับผม
มูเพิ่นนั่นแต่งลงไปแล้วล่ะมันเตรียมแล้วล่ะผู้เพิ่นเตรียม
แต่งมาย่างครับผม
แม่นผมก็แต่งว่าอยากเด้ ผมก็
จับซุบใส่รถ
แม่น ผมก็
รอบนี้บ่แม่นแค่เสื้อไผ่ อันแฟนคลับเด้เสื้อไผ่ฮอดผมเด้ <laughs> โอ้
ในเวลาขึ้นหน้าพี่น้องห้องพื้นก่อนขั้นแรก
นี่
แต่งว่าอยากดอกพี่น้อง แต่ว่าพูดแต่งยากนะผู้หญิงเนาะ
จะง่ายผู้หญิงดิ
ผู้หญิงเพิ่นใส่ขนตรงขนตาเด้เฮาบ่ต้องใส่เด้ ผู้หญิงหลายขั้นตอนนี้หลี ที่แม่ปอเนี่ยยุ่งเลยเหรอเวลานี่
กำลังวุ่นวายกันอยู่ ออฟฟิศตอนนี้
แม่นผมนี่บ่ได้ให้เพิ่นยากเด้เฮ็ดผมเฮ็ดหยังเฮ็ดเองหมดเลย <laughs> ขึ้นนงขึ้นหน้า เฮ็ดแบบเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง
โอ้เห็นเด็กกันรอเขาหลายหัวหน้าพอ
<laughs> บ่ยากหรอกผมอะ สบายๆ ทีมงานอากลากไม่ได้อยู่ไลฟ์สดเลยนะครับผมเดี๋ยวทีมงานอาจารย์ตั้มก็สิกลับพี่น้องผมก็สิกลับ
อยากลาก โอ้ แม่นครับ บ่มีหมู่อยู่ดิ
บ่มีแล้วเต้ยก็สิกลับ
ไอ้เต้ก็สิกลับ
เต้ยก็ว่าสิกลับไปเบิ่งไปบ้านผู้เฒ่าว่าซั่น คุยธุระผู้เฒ่า
พอดีแหละที่ได้กลับไปเฮ็ด อิหยังเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดอัน เฮ็ดหม้องอยู่อยู่ทุ่งนะครับ
อ๋อ
โคกหนองนาโมเดล
โคกหนองนาโมเดลถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งนำด้วย
ถ่ายอยู่มื้อนั้นเอาซื้อปลาไปปล่อย
ถ้า แม่นเห็นอยู่ตอนนั้นได้เบิ่งอยู่
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้กำลังเฮ็ดหม่องอยู่หม่องซ้อนบ่
แม่นๆเพิ่น
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง
เฮ็ด
FC ครับสนับสนุนอาจารย์ตั้มนำเด้อพี่น้องครับผมตอนนี้
ครับ
อันนี้ยอดซับก็ถือว่าผ่านเกณฑ์แล้วตอนนี้เหลือยอดนาทีเหลือบ่กี่ชั่วโมงหรอมั้งเนาะฮอด 3,000 ยัง
ยัง
2,000 กว่า
2,000 2,000นี่แหละ
ลงพยายามลงคลิปเรื่อยๆพี่น้องแล้วกับพี่น้องฝากพี่น้องสุขุสุขคนนะผมเข้าเบิ่งคลิปให้จบเด้อนะครับผมเพิ่นจะได้ยอดนาทีครบเพิ่นก็รอพินแล้วเพิ่นสะสมเหรียญพี่น้องอันนี้รายได้ตรงนี้ก็สิเป็นจิปาถะเนาะใส่นู่นใส่นี่
แม่น
ถือว่าเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งครับผมจากการเฮ็ด YouTube จากการความสามารถพิเศษของเจ้าของคือเหมือนบอสเพิ่นบอกล่ะเงินอยู่กลางอากาศทำไมถึงจะจับได้สินะ
ครับ
คือยังบอสเพิ่นสอนไว้เนาะ การถ่ายคลิปเนี่ยมีช่องแล้วเกณฑ์ผ่านแล้วยังผ่านแล้วแต่ไม่ลงคลิปมันก็ไม่กระเตื้องเด้ ไม่ว่าจะเป็นยอดเหรียญไม่ว่าจะเป็นยอดผู้ติดตามไม่ว่าจะเป็นยอดหลายๆอย่างนะครับพี่น้องอันนี้ก็พยายามให้เราลงอยู่นี่
ครับ
<laughs> เราก็ยากซ้อมช่วงนี้มันยากซ้อมนะพี่น้องซ้อมเพราะว่านักดนตรีนี่รู้ว่าหนักทุกคนนะครับหนักทุกคนผมยอมรับอาจารย์นักดนตรีอยู่รอบละ10เพลงนี่ถือว่าหนักอยู่นี่พี่น้อง
แม่นครับ
แต่ว่ากับว่าเกินความสามารถเนาะสำหรับนักดนตรีแต่ละคนเพราะว่า
ครับผม พยายามเฮ็ดเต็มที่นะครับ
แม่นครับผมเพราะว่าเพื่อ FC นั่นแหละเพื่อ
ครับ
FC ที่รักของแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านตอนนี้คนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้ว 13,000 คนนะครับผม
โอ้
บ่ขาดดีจักเทียพี่น้องบ่ขาดหมื่นจักเทียถือว่าขอบคุณ
บ่หลุดหมื่นเนาะ
FC ทุกท่านนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ให้ความเมตตาทีมงานเฮาคือเก่านะครับผมพี่น้อง ถือว่าพี่น้องยังฮักยังเมตตาทีมงานเฮาคือเก่าคือเดิมนะครับผม ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนพี่น้องทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มอบให้อาจารย์ตั้มแล้วก็ทีมงานพวกเราทุกคนครับผมอีกช่องนึงเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์
ครับผม
ยังก็
ยันเตย
สันซาว
สันซาว
สันซาว Channel นะพี่น้องดันให้เรานั่นอยู่ผมจะไทยผมก็ไทยของเราไว้หลายๆอันอยู่เดี๋ยวผมจะลงให้เราอยู่บัดนี้ อันก็สิ ดันซอยกันให้มันผ่านไปสู่คนพี่น้องเนาะนะครับผมอ่ะสุดท้ายนี่ว่ามีหยังหลายพี่น้องคลิปที่อาจารย์ดำไปรับชุด
ครับผมนี่ก็สิไป
สวยๆ ใส่โชว์มื้อนี้
แต่งแล้วครับ
แม่นเราสิฟ้าวไปแต่งแล้วผมก็สิฟ้าวขึ้นหน้าขึ้นหยังเราสิแต่งนี่ไปลงไปพร้อมกันพี่น้องครับผมคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผมขอบคุณที่ดูคลิปจนจบเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ให้การสนับสนุนทีมงานพวกเราทุกคนผมโดยอาจารย์ตั้มรถสุข
ครับผม
Channel นะครับผมฝากพี่น้องทุกกำลังแรงใจติดตามให้มันยอดนาทีได้ครบในเด้อพี่น้องครับผมคลิปนี้บ่มีหยังหลายคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ